สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritual Reading Tarot นะคะ ข่าวดีรับปีใหม่ไทยก็คือช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ จะมีข่าวดีถึงเจ้าของคลิป เรื่องอะไรกันบ้าง มาให้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอกนะคะ แม่หมอจะใช้สองสำรับนี้ในการอ่านหัวข้อคลิปในวันนี้ ก่อนอื่นแม่หมอจะเช็คพลังงานของคุณผ่านไพ่สำรับนี้นะคะ สัก3ใบ ขอดูพลังงานของเจ้าของคลิปก่อน ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของพวกคุณกันก่อนว่า ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง พลังงานของคุณตอนนี้ ราชาถือไม้เท้า 9ไม้เท้า ว้าว สเตน ช่วงนี้ทำงานหนักมาก แม่หมอเห็นคนที่ทำงานหนักมาก ทำงานเยอะมาก ช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลง ช่วงของการที่คุณจะได้ก้าวข้ามสิ่งใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ๆ The Tower ใบนี้จะเป็น เกี่ยวกับบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปอีกทิศทาง ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันเพิ่มขึ้น คุณรู้สึกดีกับงานที่คุณทำ และคุณรู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆเลยว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นความพยายามที่มันเป็นผลน่ะ จากที่เมื่อก่อนนะรู้สึกพยายามเท่าไหร่แล้วมันรู้สึกมันยังไม่เห็นผล แต่ณตอนนี้คุณรู้สึกว่ามันเห็นผลลัพธ์ ไม่มากก็น้อยแหละ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ คุณรู้ว่าตัวคุณน่ะมีการ action อะไรออกไป take action อะไรออกไป แล้วผลสะท้อนกลับมา มันเป็นสิ่งที่ ตอบแทนให้ชื่นใจอ่ะ แม่หมอเห็นว่าคุณชื่นใจมากขึ้น หายเหนื่อยมากขึ้น ถึงแม้ในช่วงนี้จะทำงานเยอะขึ้นก็ตาม แต่มันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ กลไกการใช้ชีวิตของคุณน่ะ อยู่ในสภาวะของ การ action และ ถามว่าเหนื่อยไหม ถ้าคนอื่นอยู่ในสภาวะคุณเนี่ย คุณไม่เหนื่อยนะ แต่แม่หมอว่าคนอื่นจะมองว่า ถ้าเกิดเป็นคนอื่นเขาจะเหนื่อยมาก เพราะไพ่แต่ออกมาแต่ละใบอะ ถ้าไม่ใช่คนขยันจริงๆอะเหนื่อย แต่คุณไม่เหนื่อยนะ คุณได้ Strength ใบเนี้ย คุณไม่เหนื่อย คุณรู้สึกว่าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง คุณอยากที่จะ มีชีวิตที่ดีขึ้นอะ และได้ action หาเหตุหาผลว่าชีวิตที่ดีขึ้นมันคืออะไร มันต้องทำแบบไหน ทำไมแม่หมอต้องพูดแบบนั้น บางครั้งอ่ะ บางคนอ่ะ รู้สึกว่าขยันนะ แต่มันก็ไม่ได้ผลตอบแทนที่เหมือนสมเหตุสมผลน่ะ มันดูไม่ make sense ทำงานบางที 10 กว่าชั่วโมง พอจบเดือนปุ๊บ ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหลือ ด้านการเงินอะไรแบบนี้ แต่สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ คุณใช้สติปัญญา คุณใช้จิตทำงานด้วย แม่หมอบอกไปหลายๆคลิปอะแม่หมอบอกว่าคนเราทุกคนจะต้องใช้จิตทำงานด้วย จึงจะ เป็นไปได้ดี เป็นไปได้สวย ไม่ใช่ใช้กายทำงานอย่างเดียว ถ้ากายทำงานวันละ 12 ชั่วโมง 13 ชั่วโมง ถ้าเราไม่ใช้จิตทำงานด้วยอ่ะมันจะเป็นการเหนื่อยเปล่า คนขยัน อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกคน แต่สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เจ้าของคลิปนี้เป็นทั้งคนขยัน เป็นทั้งคนมีสติปัญญา ความสามารถมีไหวพริบมีปฏิภาณรู้จักใช้จิตทำงานด้วยสอดคล้องกันไป ใช้จิตทำงานด้วยเนี่ยคือการที่ มีความหวังมีศรัทธา ไม่ให้ค่ากับอะไรที่มันเป็นลบๆที่ถอนกำลังตัวคุณ คุณมี passion กับตัวเองเสมอๆคุณให้กำลังใจตัวเองเสมอๆนั่นแหละการใช้จิตทำงาน ให้จิตมันสอดคล้องไปด้วย งานที่คุณทำสิ่งที่คุณทำคุณรู้สึกว่ามันต้องดี คุณได้พลังงานตรงนั้นพอคุณได้พลังงานตรงนั้นปุ๊บมันก็ flow ไปด้วยกัน ไม่ใช่ว่าทำงานหนักกายภาพทำงานหนักหลายๆชั่วโมงแต่จิตใจบอกว่าเมื่อไหร่จะนั่นสักทีเมื่อไหร่จะดีสักทีมันคงไม่ดีหรอกฉันคงวาสนาแค่นี้เนี่ยเขาเรียกว่าจิตไม่ได้ผสานกันกับกาย ดึงจิตจะดึงล้างกายให้กายทำงาน20ชั่วโมงนอนแค่4ชั่วโมงอีก ถ้าคุณไม่ใช้จิตเป็นส่วนช่วย ให้กำลังของพลังงานที่ มันต้องสอดคล้องกันเนี่ยในความเป็นมนุษย์เนี่ยไปด้วยกันเนี่ยมันก็ยากนะอันนี้หวังว่าเจ้าของคลิปจะเข้าใจแล้วคนที่เข้ามาชมคลิปนี้จะเข้าใจทุกๆคนว่าการใช้กายกับจิตทำงานร่วมกันมันต้องสอดคล้องไปในทิศทางที่บวก คิดดีคิดบวกคิด action คิดจะทำความคิดสร้างสรรค์ให้มันประสบความสำเร็จคิดว่าตัวเองจะต้องไปอยู่ในจุดที่ตัวเองต้องการให้ได้กายภาพก็ต้องตามไปไม่ใช่แค่เราคิดอย่างเดียวอันนั้นใช้จิตทำงานอย่างเดียวก็มันก็ไม่ประสบความสำเร็จ ใช้กายทำงานอย่างเดียวก็ไม่ประสบความสำเร็จสิ่งที่แม่หมอเห็นพลังงานของคุณเนี่ยคุณใช้จิตด้วย จิตพลังงานจิตพลังงานกายของคุณทำงานให้มันสอดคล้องกันแล้วสิ่งที่มันประสบความสำเร็จมันไม่ยากเลย มันไวด้วยบาง ทีทำมา5ปี10ปีที่แล้วอ่ะคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคเนาะดิ้นตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดตัวเองปุ๊บช่วงระยะเวลาไม่ถึงปีบางที9เดือน บางที ใช้เวลาน้อยมากเลยอะรายได้มันมากกว่าช่วง10ปีที่แล้ว5ปีที่แล้วด้วยซ้ำอะเนี่ยแหละคือการที่เห็นผลลัพธ์ในการใช้จิตทำงาน นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนะ เป็นการ เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดี ปีใหม่ไทยเนี้ยเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะแม่หมอว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่คุณมีอิสรภาพมากขึ้นอ่ะอิสรภาพทุกอย่างเลยอ่ะ The Fool The Lover แล้วก็ The Tower เนี่ยขยายกันมาเนี่ย น่าจะเกิดขึ้นแบบสบายใจแล้วก็ เร็ว คุณสำเร็จได้เร็วแล้วคุณรู้สึกดีคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมหัศจรรย์อ่ะ มันมหัศจรรย์มากๆอย่างที่บอกไปทำงาน5ปี10ปีทำเท่าไหร่มันก็ตึงๆแต่ช่วงเนี่ยพอเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดอ่ะแค่ช่วงไม่ถึงปีอ่ะ9เดือน อะไรแบบเนี้ยประมาณ9เดือนถึงปีนึงเนี่ย คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ มันเป็นสิ่งที่ บอกหรือเป็นสัญญาณที่บอกเลยว่าคุณกำลังเข้าสู่จุดประสงค์ คุณมาล่วงรู้ความลับที่มันไม่ลับบนโลกมนุษย์ใบนี้ ข่าวดีที่คุณจะได้รับ ในปีใหม่ไทยเห็นไหม action มาแบบจัดเต็มนะไพ่ไม้ขึ้นเยอะมากธาตุไฟ ธาตุไฟคือการมี action การมี passion การที่ คุณกระปี้กระเป๋า กระปี้กระเป๋า ไม่เหนื่อยละไม่เหนื่อยไม่รู้สึกเบื่อไม่รู้สึกว่าหมดพลังแล้วหลังจากปีใหม่ไทยเนี่ยนะมันจะมีแต่ action อ่ะมันจะมีแต่ความกระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงมันมีแต่ความสุข อัศวินถือไม้เท้ากับอัศวินถือถ้วย แล้วก็สี่ดาบ แล้วก็ The Empress ข่าวดีของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ The Hermit ใต้สำรับ คุณจะมีความสุขมากขึ้นคุณจะได้ action กับตัวเองมากขึ้นคุณจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักมากขึ้นไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณจะรู้สึกกระปี้กระเป๋าแหละพูดง่ายๆมีความสุขในการใช้ชีวิตมีความสุขในการเป็นตัวของตัวเองได้พักผ่อนมากขึ้นได้ปล่อยวางกับปัญหาได้มากขึ้นรู้สึกสบายใจมากขึ้นมีความสุข มีแต่คนช่วยเหลือมีแต่คนอุปถัมภ์ค้ำจุนเทวดาปกป้องดูแล คุณจะสังเกตได้ว่าคุณรู้สึกแบบนั้น หลังปีใหม่ไทยเนี่ยไม่รู้คุณจะมาชมคลิปนี้เมื่อไหร่นะ หรือบางคนน่ะอาจจะได้รับและสัมผัสแล้วก็ได้ว่าเฮ้ยคุณรู้สึกว่าคุณได้รับการคุ้มครอง ช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณจะรู้สึกเหนื่อยๆหรือเปล่าคุณจะรู้สึกแบบหมด passion หรือเปล่าหรืออะไรก็ตามนะช่วงสักอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ด้วยสภาวะของความเปลี่ยนแปลงสภาวะของโลกใบนี้ที่แม่หมอเคยกล่าวไปว่ามัน มีการ transform ของพลังงานของโลกและช่วงนี้มันดีขึ้นแล้ว คุณได้กลับมา action อีกครั้งหนึ่งคุณได้กลับมามีแรงบันดาลใจอีกครั้งหนึ่ง และคุณรู้สึกว่าคุณได้รับการ support อย่างดี คุณจะได้ สบายใจคุณจะได้ปล่อยวางได้มากขึ้นได้พักผ่อน ได้มากขึ้นจากที่เคยแบบเข็นเขี้ยว มาแบบสารพัดเลยอะ พยายามมาสารพัดเลยเนี่ยโดยที่ไม่ได้ให้ตัวเองได้พักผ่อนเลย หลังจากนี้แม่หมอจะเห็นถึงความสบายใจของคุณ ความสุขที่คุณกำลังจะได้รับเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทุกคนทวินหา บางครั้งเราก็ไม่ได้อาจจะต้องการทวินหาในเรื่องเงินเรื่องเดียว สิ่งที่คุณจะได้รับข่าวดีแม่หมอว่าคุณจะได้รับทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันคือความสบายใจองค์รวมอ่ะ จริงๆนะ มันคือความสบายใจองค์รวมถ้าจะคิดกันให้ดีแล้ว บางทีเงินก็ไม่ใช่ปัญหาว่าถ้าคนที่มีเงินเขาก็มีปัญหาอีกเรื่องนึงนะ คนที่ไม่มีเงินเขาก็มีปัญหาอีกเรื่องดังนั้นน่ะเงินบางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นส่วนที่โอ้โหมีเงินแล้วทุกอย่างจะดีมันจะมีความสุขมีความรักที่ดีทุกอย่างจะดีมันจะมีความสุขคือทุกอย่างมันต้องสอดคล้องกัน ทุกอย่างมันต้องสอดคล้องกันและข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับเนี่ยมันจะสอดคล้องกันไปหมดอ่ะ มันจะสอดคล้องจากการที่คุณได้มีความสบายใจ มีความสุขมีความสบายใจและทุกอย่างมัน perfect จะมีบางคนที่ เขาให้การอุปถัมภ์คุณ บางคนในที่นี้แม่หมอเห็น3คน 1เป็นผู้หญิง 1เป็นผู้หญิงเขาจะให้การสนับสนุนคุณและ support คุณ น่าจะเป็นคนที่มีอิทธิพลกับคุณพอสมควรเป็นคุณแม่เป็น ภรรยาหรือสามีที่พลังงานดีๆหรือแฟนหรือเพื่อน แล้วก็ อีก2คนน่าจะเป็น บริวาร คุณน่าจะได้บริวาร เขามา support หรือคู่ค้า หรือใครก็ตามที่เป็นเพื่อนใดๆก็ตามเนี่ย เขาให้การร่วมมือกับคุณทำให้คุณสบายใจขึ้นไม่ต้องแบกรับภาระตรงนี้คนเดียว มันคือความสบายใจที่คุณอาจจะรอคอยเจ้าของคลิปนี้อาจจะรอคอยการร่วมมือการช่วยเหลือจากผู้คนที่คุณต้องการเขา และคุณจะได้รับ การสื่อสารจากเขาเหล่านั้นทำให้คุณได้ปล่อยวางมากขึ้นไม่ต้องแบกไว้คนเดียวละ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ไม่ต้องแบกไว้คนเดียวละจากที่แบกไว้คนเดียวตลอด Two of Earth เนี่ย ใช่ใช่แม่บอกว่าคุณจะได้มีเวลาที่จะเรียนรู้ศาสตร์ <laughs> ที่คุณต้องการมีเวลาที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้นเพราะมีคนมาช่วยเหลือ มีคนมาแบ่งเบาภาระแบ่งเบาหน้าที่บางส่วนไปบ้างที่เขาสามารถทำแทนคุณได้ แม่หมอไม่รู้ว่าบางคนกำลังต้องการ ลูกน้องกำลังต้องการ คน support กำลังต้องการคู่ค้าหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะคุณจะได้รับการ support จนทำให้คุณรู้สึกว่า ปล่อยวางได้ได้ไปเที่ยวได้ไปพักผ่อนบ้างได้แบบชิลๆสบายๆเป็นส่วนเนื้อส่วนตัว ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักมีเวลามากขึ้น มีเวลามากขึ้นนี่คือข่าวดีของคุณนะแล้วมาดูไพ่อยากบอกอะไรอีก3ดาบ3ดาบ The Fool 2เหรียญ แล้วก็ The Hermit 3ดาบ The Fool 2เหรียญ The Hermit ใต้สำรับเป็น10ไม้เท้า คุณผ่านความเสียใจในเรื่องของว่าทำคนเดียวหรือเปล่าแบบมันไม่มีใครช่วยเลยอะไพ่ออกมาบอกพลังงานของคุณเหนื่อยมากอะแต่คุณก็ ทนคุณก็สู้ เพราะคุณเป็นคนที่รักในสิ่งที่คุณทำอะและแม่หมอเชื่อได้ว่าไอ้สิ่งที่คุณทำที่มันบางครั้งมันก็เหนื่อย บางครั้งก็ต้องการคนที่มาช่วย support เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คุณรักนี่แหละ ไม่ได้เป็นสิ่งอื่นเลย แต่บางครั้งคุณมองว่าคนในครอบครัว คนรักหรือใครอะทำไมเขาไม่ช่วยคุณ มันจะมีประเด็นสามดาบเนี่ยสามดาบเนี่ยมันเป็นประเด็นนั้น ดังนั้นไพ่อยากจะมาบอกว่า ไม่ต้องไป fix ตรงนั้นหรอก จริงๆ ถ้าคนที่จะมา support เราอะมันถึงเวลาจะมาเอง เราบังคับคนที่มาช่วยเหลือเราไม่ได้เลยจริง ๆ บังคับไม่ได้ เราบังคับให้เขาทำสิ่งตรงหน้าเราอะให้เต็มที่สมมติคุณเป็นเจ้านายคนอย่างเงี้ยยกตัวอย่างอะคุณจะบังคับให้ลูกน้องเขาทำเต็มที่กับคุณอะไม่ได้ เพราะความรู้สึกเขาไม่มีให้ บางทีเขารู้สึกแค่มูลค่าของเงินเท่านั้น บางทีทำงาน 8 ชั่วโมงเนี่ย พอถึงเวลา 8 ชั่วโมงปุ๊บงานที่ค้างไว้อีกแค่เพียง 5 นาทีทำให้เสร็จเขาก็ไม่ทำ เขาก็ทิ้งไว้ บางทีคุณก็รู้สึก hurt บางทีคุณก็รู้สึกไม่เข้าใจเหมือนกันว่า คือความมีน้ำใจอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ได้จากบริวาร คนที่เข้ามาชมคลิปนี้อาจจะต้อง fight คนเดียวอ่ะ คุณอาจจะต้อง fight คนเดียวแบบต่อสู้คนเดียวอยู่ทุกอย่างอ่ะคำนวณทุกอย่างด้วยคนเดียว วางแผนทุกอย่างคนเดียว จะหาคนที่ช่วยก็มีนะ แต่ก็ต้องมีผลประโยชน์ให้กับเขา มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่คุณมีความรู้สึกว่าบางครั้งเขาน่าจะมีน้ำใจสักเล็กน้อย นี่แหละคือสามดาบมันจะคิดแบบเนี้ยสามดาบมันจะคิดนี่แบบคิดแบบนุ่มนวลเลยนะ คิดแบบไม่ toxic นะ คุณอ่ะไม่ถึงกับว่า toxic แต่บางครั้งแอบน้อยใจ แต่คุณเชื่อไหม ถึงคุณจะน้อยใจยังไงก็ตามอ่ะ คุณมีทีม support คุณมีเทวดา คุณมีเบื้องบนที่เขาคอยปลอบใจคุณอยู่เสมอ คุณไม่ได้สู้คนเดียวหรอก คุณเชื่อเถอะ แต่สามดาบเนี่ยมันเป็นอาจจะเป็นทางกายภาพทางเข้าของความเสียใจกิเลส มันก็จะทำให้เราเสียใจ มันจะทำให้เราน้อยใจว่าเราดีกับเขาขนาดนี้แล้วทำไมเขาไม่เต็มที่กับเราบ้างอะไรบ้าง บางทีก็อยู่กันมานานแล้วนะ บางทีก็อยู่กันมาหลายปีแล้วทำไมไม่รู้สึกว่าเราให้อะไรกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็คิดไปอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คุณไม่ต้องห่วง ในไพ่ออกมาบอกว่าคุณจะมีอิสระกับเรื่องพวกนี้ คุณจะปล่อยวางกับเรื่องพวกนี้ได้ The Fool กับอัศวินถือถ้วยเนี่ย คุณจะมีอิสระมากขึ้นโดยที่ช่างเขาเถอะเขาทำแค่ไหนก็แค่นั้นคุณจะมองในแง่ดีว่าเขาทำกับเราก็โอเคแล้วล่ะเขาอยู่ในชีวิตเราโอเคละเขาทำได้แค่นั้นก็เรื่องของเขา ประสิทธิภาพเขามันก็น้อยลง คนที่แสดงศักยภาพไม่ว่าเขาจะเป็นบริวารของคุณหรือตัวคุณหรือใครก็ตามนะ ถ้าแสดงศักยภาพของตัวเองแสดงความสามารถของตัวเองโดยวางเรื่องเงินออกอะโดยวางเรื่องเงินลงไปเนี่ยคนคนนี้จะประสบความสำเร็จ เพราะเขามีประสบการณ์ เขาได้เห็นแล้วว่าเขามีดีอะไร เขาฝึก เขาเรียกว่าเขารับ เขาเรียกว่าลับคมสติปัญญา ลับคมความสามารถของตัวเองโดยที่ไม่กักอ่ะ เพราะว่าถือได้ว่าคนเราจะหาประสบการณ์ได้บางครั้งเราก็ต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ ยกตัวอย่างอย่างคุณเป็น ส่วนตอนนี้คุณเป็นเจ้านายคนหรือเป็นผู้บริหารหรืออะไรก็ตามนะ แต่ก่อนที่จะมาเป็นตรงนี้คุณก็ต้องเป็นลูกน้อง คุณก็ต้องไปหาประสบการณ์ก่อน คือคุณนะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในประสบการณ์ แล้วก็ทำเต็มที่ พอทำได้เต็มที่แสดงศักยภาพได้เต็มที่ เรามีประสบการณ์มาปุ๊บ เราถึงเวลาที่เราคิดว่ามันเต็มแล้วล่ะ เราลงสนามจริงแล้ว เราคิดว่ามันเต็ม เราก็ออกมาเป็นเจ้าของกิจการเอง นั่นแหละคนจะประสบความสำเร็จจะเป็นแบบนี้ แต่บางคนเขาก็จะแบบเงินแค่นี้ไม่ทำ ทำแค่นี้แหละ เงินแค่นี้ก็ให้แค่นี้ มันไม่แม่หมอว่ามันไม่ได้อะ เขาก็อาจจะได้ความรู้สึกเขา แต่เขาไม่ได้โชว์ศักยภาพอะ ถ้าเกิดเขายิ่งโชว์นะ ถ้าเกิดเขารู้ความลับตรงนี้ว่าได้โชว์นะ ประสบการณ์เขาเยอะขึ้นนะ วันหนึ่งเขาออกมาทำของตัวเอง เขาจะรู้สึกขอบคุณที่ทำงาน รู้สึกขอบคุณเจ้านายเก่า รู้สึกทุกอย่างว่ามันคือการที่มันหาไม่ได้แล้ว ที่เราจะเข้าไปมีประสบการณ์ตรงนั้น เราเข้าไปได้เห็นทุกอย่างแล้วเอามาเป็นประสบการณ์ในการที่เรียนรู้พัฒนาตัวเอง มาต่อยอดเป็นธุรกิจของตัวเองอะไรแบบเนี้ย นี่คือสิ่งที่แม่หมอพูดกับคุณแบบเพื่อน บางคนก็คลิปนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงบ้างเนี่ย แต่ก็สิ่งที่เจ้าของคลิปอะ พลังงานของเจ้าของคลิปอะเขาอยากนำเสนอแบบเนี้ย อยากนำเสนอแบบนี้ ทุกอย่างมันจะต้อง balance อะไม่มีอะไรที่ได้มาแบบ โอ้โห ทำงานแค่นี้ได้เงินเยอะจังอะไรเงี้ย ในช่วงแรกๆเลย ถ้าเราไม่บริหารสติปัญญา คุณเชื่อไหมว่าสติปัญญาของคุณเป็นตัวเรียกเงิน สติปัญญาของคุณเป็นตัวเรียกความสำเร็จ มันอยู่ที่สติปัญญา มันอยู่ที่ภูมิปัญญาการหยั่งรู้ มันอยู่ที่การพัฒนาจิตใจ มันสอดคล้อง <laughs> มันสอดคล้องจริงๆ ดังนั้นน่ะ เรียนรู้นะ กายภาพอะทำงานหนักก็จริง ต้องใช้สติปัญญาด้วย เนี่ย The Hermit อะคือการเรียนรู้ใช้จิตทำงานด้วย กายก็ต้องใช้ด้วย ถ้าขืนไม่ใช้จิตทำงานร่วมกันกับกายอะ เหนื่อย จะเหนื่อยมาก ไพ่ก็อยากจะบอก อยากจะคุยนี่แหละ แม่หมอว่านะ แล้วไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม <laughs> 10ไม้เท้า คืออยากจะเตือนเรื่องการทำงานหนักของคุณนะ อัศวินถือเหรียญ ราชาถือดาบ แล้วก็9ถ้วย ผ่อนคลายบ้าง ผ่อนคลายบ้าง คุณน่าจะมีสภาวะความเป็นผู้นำเยอะสูงมากๆอ่ะ ดูแลครอบครัว ดูแลองค์กรได้หมดเลย ก็นิ่งๆบ้าง ผ่อนคลายสบายๆ ช่วงนี้นะ ช่วงนี้ผ่อนคลายสบายๆ เพราะ vibration ของคุณน่ะ จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามา ถ้าคุณทำงานหนักจนเกินไป มีความเครียดจนเกินไปอ่ะ พลังงานของคนรอบข้างก็จะไม่ค่อยอยากเข้าใกล้อ่ะ ไม่ค่อยอยากที่จะแบบเข้ามา ไพ่ใต้สำรับเป็น The Moon ปล่อยวางบ้าง ราชาถือดาบเนี่ยวางดาบ คว่ำดาบไม่ได้ถือดาบ ปล่อยวางใช้ชีวิตสบายๆในช่วงนี้เพื่อเป็น vibration ที่ดึงพลังงานดีๆเข้ามา ถ้าคุณเชื่อเรื่อง vibration หรือเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของพวกเราเนี่ย คนคนนั้นอะแม่บอกว่า คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ มันเป็นเรื่องที่พิเศษ มันเป็นเรื่องที่เราไม่ต้อง เสียสตุ้งสตังอะไรเพื่อทำให้ตัวเองเติบโต นอกจากการที่ทำมองบวกอย่างเดียวอะ บางคนส่วนใหญ่ทำยาก เพราะเราอยู่ในความเคยชินกับการมองโลกในแง่ร้าย เราเคยชินกับ การกัดฟันสู้ในชีวิตว่าชีวิตมันยากนะ มันไม่ง่ายเลยนะ อะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่มันเรื่องจริงถ้าคุณคิดว่าทุกอย่างมันปล่อยวางได้อะ ไม่ต้องไปยึดไว้ ไม่ต้องไปถือไว้อะ มันเบาขึ้นเยอะเลย และอะไรมันก็ง่ายขึ้น ลองนะ อะไรมันก็ง่ายขึ้น มันมีทั้งคนที่เขาชอบเราและไม่ชอบเรานะ มันเป็นเรื่องปกติ แม้กระทั่งคนในครอบครัว คนในองค์กรทุกคนน่ะ มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ แต่ให้คิดไว้เสมอว่าเขาอยู่ตรงหน้าคุณ แสดงเขาก็คือคนของคุณ ถ้าเขาอยู่ตรงหน้าคุณ เขาคือคนของคุณ คือตัวประกอบในละครในมายาบนโลกมนุษย์ใบนี้ ก็เอาเขามาเป็นครู ที่เขาไม่เห็นด้วย ที่เขาไม่เห็นด้วย ที่เขาไม่ชอบ ที่เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ ก็มาวิเคราะห์ว่าคนเรามันต้องแตกต่าง มันก็ต้องเราก็เหมือนกันบางทีเราก็ไม่ชอบคนนู้นเนาะ บางทีเราก็ไม่ชอบสิ่งนั้น แล้วก็บางทีเราก็ไม่ชอบตรงนู้นตรงนี้ มันก็เป็นธรรมดา ส่วนบางคนบางทีเขาก็ชอบอ่ะ บางที เขาเรียกว่าอะไรอะในโลกโซเชียลอะข้อความใดหรือการกระทำของบุคคลใดอะที่เรารู้สึกเรารู้สึกไม่โอเคเลยอย่างเงี้ย แต่กลับมีคนที่กลุ่มนึงที่แบบชอบมากอะเนี่ยเอาตรงเนี้ยมาวิเคราะห์กับตัวเองได้ว่าคนเรามันก็มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ เพราะอะไรรู้ไหมเนี่ย หมาตัวนี้แล้วก็หมาอีกตัวนึงเข้าใจไหมต้องปล่อยวางต้อง balance ต้อง balance ให้ได้ เพราะอำนาจทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละ ทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จได้ แล้วก็มีความสุขได้มีความสบายใจได้เนี่ย จากตัวคุณจาก The Emperor ปล่อยวางให้มากๆ แล้วก็ flow ไปกับการใช้ชีวิต คุณจะได้รับการช่วยเหลือและการ support จากบุคคลที่คุณรอคอยว่ามาทำงานให้คุณ มาคอย support คุณคู่ค้าที่ดี การสนับสนุนที่ดี มีลูกค้ารายใหญ่ มีลูกค้ารายใหม่เข้ามาอะไรแบบเนี้ย มีคนที่เขาชื่นชมให้การยอมรับคุณ นี่คือข่าวดีสำหรับคนที่รอคอย โดยเฉพาะในเรื่องการงานหรือการที่คุณ take action อะไรออกไปแล้วต้องการการยอมรับเนี่ย แน่นอนว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้น และมีคนคอยช่วยเหลือคอย support ด้วย คุณจะมีความสุขอ่ะ มันเป็นช่วงฤดูกาลของชีวิตที่จะเก็บเกี่ยวความสุขความสบายใจได้หลังจากปีใหม่ไทยนี้นะ แล้วก็ปล่อยให้ตัวเองเป็นไปตามกระแสเลยอย่างที่บอกไปว่าไหลตาม flow ไปเลย อะไรมัน มันอนาคตข้างหน้าอะไรมันจะเกิดก็ปล่อยมัน และสิ่งที่มันเกิดมาแล้วก็ปล่อยมัน มันเป็นอย่างนั้นแหละ ใครที่ชอบหรือไม่ชอบ อะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยแต่ขอให้มีสติปัญญาเป็นการนำทาง ขอให้มีสติปัญญานำทาง ไม่ใช่ปล่อยให้เรือไหลไปด้วยความมืดมิด แต่คุณมีเนี่ยโคมไฟมันก็คือสติปัญญานะ โคมไฟคือสติปัญญาใช้สติปัญญานำทาง ไม่เร่งรัด ไม่เร่งรีบกับการใช้ชีวิตจนเกินไป การเริ่มต้นใหม่มันเกิดขึ้นกับคุณจากความสุขความสบายใจ จากการที่มีคนที่คอย support อยู่ตลอดเวลา แม่หมอว่าคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นก้าวแรกเลยที่คุณจะประสบความสำเร็จ เป็นก้าวแรกเลยที่คุณจะได้รู้ว่าชีวิตต้องการอะไร เป็นก้าวแรกถึงการได้ก้าวเข้าไปถึงสิ่งใหม่ๆในชีวิตที่แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีด้วยอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าทำให้คุณได้เติบโตแน่นอน ทำให้คุณได้เห็นมุมมองใหม่ เห็นชีวิตใหม่ๆของตัวเองเลย มีความสุขมากขึ้น แล้วก็เป็นข่าวดีมากๆ เป็นข่าวดีมากๆเลยสำหรับเจ้าของคลิปน่าจะรอคอย คนที่คอยช่วยเหลือคอย support คนที่คอยมาแบบให้กำลังใจอะไรแบบนี้ คนที่เข้าใจแล้วก็คนที่ทำเพื่อคุณ ถึงเขาจะไม่ได้ทำเพื่อคุณแบบ 100% แต่เขาจะทำเพื่อคุณมากขึ้น นั่นก็คือความสุขของคุณแล้วล่ะนะคะ ก็วันนี้คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ